เราจะเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้ยังไง แล้วก็ทำได้เมื่อไหร่ วันนี้นะคะติน่าจะมาสอนเรื่องการเปิดสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ ซึ่งเขาเปลี่ยนกฎมาสักพักนึงแล้วเนาะแต่ก็หลายๆคนอาจจะรู้นะ หลายๆคนยังไม่รู้เดี๋ยวติน่ามาบอกคือ ก่อนที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้นะ เราต้องมี YouTube ก่อน โอเค ต้องมี YouTube Account ก็คือต้อง sign in ต้องมี Gmail อะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีคลิป โอเคป่ะ เพราะว่ารายได้ที่เราจะได้เนี่ยคือได้จากคลิป เคยดูคลิปใครแล้วมีโฆษณามาคั่นตรงกลางไหมหรือว่าเคยดูคลิปใครแล้วมีโฆษณาโผล่มาตอนต้นคลิปไหมเราได้ส่วนแบ่งจากโฆษณานั่นแหละ คิดง่ายๆก็คือ YouTube เนี่ยมันเป็นที่ที่คนมาลงคลิปถูกปะแล้วพอคนมาดูคลิปเยอะๆเนี่ยไอ้พวกผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆอ่ะเขาอยากโฆษณาใช่ไหมเขาก็เอาเงินมาให้ YouTube แล้วบอก YouTube ว่าเฮ้ยเนี่ยช่วยเอาโฆษณาของเราเนี่ยไปแทรกให้ในคลิปให้หน่อย แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามีคนมาดูหรือมีคนซื้อสินค้าเนี่ยเดี๋ยวเราจ่ายเงินให้เธอนะ YouTube YouTube ก็ทำไมเอาโฆษณามาลงในคลิป แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะมาลงแบบมั่วๆอ้าวได้ไหมสมมติว่าติน่าเป็นเจ้าของคลิปเอาโฆษณาอย่างนี้มาลงได้ยังไง ฉันไม่ต้องการอะไรอย่างนี้ใช่ไหม YouTube ก็เลยทำไงเฮ้ยเดี๋ยวฉันมีส่วนแบ่งให้นะ เดี๋ยวค่าโฆษณาที่ฉันได้เนี่ยเดี๋ยวฉันแบ่งให้เธอด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ส่วนแบ่งจากค่าโฆษณาของ YouTube นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าเกณฑ์ด้วยนะ ช่องเราก็ต้องเข้าเกณฑ์ YouTube ด้วย โดยเกณฑ์ของ YouTube นะก็คือเราต้องมีคนติดตามนะคะ หรือว่าคน subscribe เนี่ยทั้งหมดอย่างน้อย 1,000 คน โอเคป่ะ อย่างน้อย 1,000 คน แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนที่เข้ามาดูคลิปเรานะ ต้องดูคลิปเราเป็นเวลายาวนานทั้งหมด 4,000 ชั่วโมง ในระยะเวลา 12 เดือนนะคะ 4,000 ชั่วโมงในระยะเวลา 12 เดือน บางคนอาจจะแบบโอ้โห 4,000 ชั่วโมงบ้าแล้วบ้าแล้วนะคะบ้าแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยติน่าไม่อยากให้มองในแง่ร้ายนะติน่าจะบอกว่าเวลาที่เราทำ YouTube หรืออะไรเงี้ยให้มองมันเป็นธุรกิจ คืออย่ามองมันว่าเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยติน่าเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมอย่าทำ YouTube อย่าทำ Facebook เป็นงานอดิเรกเราต้องดูก่อนว่า YouTube เขาต้องการอะไร แล้วทำไมเขาต้องการสิ่งนั้นเพื่อที่ว่าเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นด้วย สิ่งที่ YouTube ต้องการคืออะไร คือต้องการให้คนดูคลิปเราอย่างน้อย 4,000 ชั่วโมง แปลว่าอะไร แปลว่า YouTube ต้องการให้เราทำคลิปที่ยาวๆทำคลิปที่คนเนี่ยสามารถอยู่แล้วดูเราต่อได้เรื่อยๆ เพราะว่าคนดูคลิปตีน่าเนี่ยสังเกตถ้าสมมติว่าใครแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะขอบคุณมากๆเลย หรือว่าถ้าใครชอบดูคลิปตีน่าจะสังเกตว่าไม่ได้ดูคลิปเดียวถูกไหมไม่ได้ดูคลิปตีน่าแค่คลิปเดียวแต่ทำไมแต่ดูต่อเรื่อยๆอ่ะคลิป1โอเคคลิป2โอ้อยากดูต่อ3 4 5 6 7ถ้าเรามีสักพันคนเนี่ยดูคลิปเราต่อได้เรื่อยๆแบบเนี้ยแปลว่าอะไรแปลว่าคนก็จะอยู่ในแอป YouTube ได้นานขึ้น จุดประสงค์หลักของ YouTube คืออะไร คือเขาอยากให้คนเนี่ยอยู่ในแอปเขา เขาไม่ได้อยากให้คนเนี่ยหนีไป Facebook หนีไป TikTok หนีไป IG เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยเขาด้วยนะคะ โดยวิธีการที่เราทำคลิปเนี่ยก็คืออะไร เราก็ต้องมีการพูด มีการนำเสนอที่มันมีประโยชน์และน่าสนใจใช่ป่ะ มีประโยชน์และน่าสนใจ หรือบางคนจะทำให้สนุกตลกก็ได้นะคะ แต่ว่าของตินาตินาจะชอบเน้นที่มีประโยชน์มากกว่านะคะ และระยะเวลาที่เราทำคลิปเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันยาวนิดนึง ถ้าสมมติเราจะทำ30 วิทำ15 วิเนี่ยมันสำหรับอะไร มันสำหรับพวกแบบ TikTok มันสำหรับ TikTok มันสำหรับแบบ IGTV อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปเราใน YouTube มันต้องนานนิดนึงนะ ที่ติน่าแนะนำนะคือประมาณ7ถึง12 นาที ประมาณ7ถึง12 นาทีเนี่ยกำลังดีนะคะ แต่ว่าเป็นกฎตายตัวไหมทุกคลิปต้อง 7 ต้อง 12 นาทีไหมไม่จำเป็นนะคะ อย่างสังเกตของติน่ามันก็จะมีบางคลิปที่ 3 นาที 4 นาทีหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าประมาณ 10 นาทีเนี่ยจะดีที่สุด เพราะว่าพอเราทำคลิปได้ยาว 10 นาทีนะ เราจะสามารถใส่โฆษณาได้หลาย ๆ ที่นะคะ ก็คือถ้าคลิปเรามันต่ำกว่า 10 นาทีเนี่ย เราสามารถใส่ได้ที่เดียวคือตอนต้นคลิป แต่ถ้าสมมุติว่ามันยาวกว่า 10 นาทีเนี่ย เราสามารถใส่ต้นคลิปก็ได้ ใส่กลางคลิปตรงไหนก็ได้ ใส่ตรงท้ายคลิปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่โฆษณาเยอะขึ้นแปลว่าอะไร แปลว่าเราก็ได้ส่วนแบ่งจากค่าโฆษณาเยอะขึ้นอ่ะแล้ว YouTube ก็ทำไมก็ได้รายได้เยอะขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะต้องดูให้ทำไมพอเหมาะพอควร เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่โฆษณาถี่เกินไป คนดูก็รำคาญไหมคนดูก็รำคาญเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่ให้มันพอเหมาะพอควรนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าใครทำ YouTube นะก็อย่าเพิ่งโวยวายว่าหูคนตกติดตามต้อง1,000คนมันจะโหดอะไรขนาดนั้น แล้วก็คนดูก็ตั้งเท่าไหร่ตั้ง 4,000 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็ช่วยให้ประโยชน์กับคนดูเช่นเดียวกัน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีงี้ มันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า clickbait นะคะ clickbait คืออะไร clickbait คือตั้งชื่อคลิปอีกอย่างหนึ่ง แต่พอกดเข้ามาดูปุ๊บเนื้อหาเป็นอีกอย่างหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคนกดมาเจอแบบนี้บ่อยๆเนี่ย คนเขาก็ทำไมเขาก็ไม่อยากดู YouTube เข้าใจป่ะเขาก็ไม่อยากอยู่ใน YouTube เขาก็งงว่าเอ้าทำไม YouTube มีแต่คลิปแบบนี้เยอะจัง แล้วพวกที่ทำแบบนี้นะคือเขาหวังอะไรหวังแค่โฆษณาตอนต้นคลิป สมมติเรากดเข้ามาดูแล้วเราต้องรอโฆษณาเพื่อที่จะเข้าคลิปใช่ไหมไอตอนที่เรารอโฆษณานี่แหละไอคนพวกนั้นมันก็ได้ตังค์ไป แต่ทำไมแต่ YouTube เสียหาย แล้วตัวเราตัวคนดูก็รู้สึกเสียหายด้วย เอ้าตัวหลอกมาดูคลิป ถูกไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติว่าเราถูกหลอกให้กดเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะไม่ subscribe ไงถูกป่ะช่องพวกนี้เนี่ยยอด sub จะน้อยมากเขาก็เลยตั้งกฎมา เธอต้องมียอด sub นะต้องมีฐานแฟนตัวจริงนะที่เขาต้องการติดตามเธอเนี่ย1,000 คน เพื่อเป็นตัวการันตีว่าเออช่องเธอไม่ได้หลอกลวง ช่องเธอไม่ได้ช่องแบบช่อง clickbait อะช่องที่หลอกให้คนกดเข้ามาอ่ะถูกป่ะแล้วก็คนต้องดูเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ 4,000 ชั่วโมง ภายใน 12 เดือน เพื่อที่จะได้ดูว่าเราเนี่ย active ไหมในการลงคลิป เพื่อที่จะได้ดูว่าคนที่เขามาดูเราอ่ะเขาดูเราอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าเขาชอบเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าคลิปเรามันเป็นคลิปหลอกอีกแล้ว ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับว่า win-win กันทั้งสองฝ่ายมองในแง่ดีว่าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า YouTube เนี่ยเขาทำไมโหดต้องการแต่ผลกำไรนู่นนี่นั่นเขาก็ปกป้องคนดูไปในขณะเดียวกันนะคะ เราเป็นผู้สร้างใช่ไหมเราเป็น creator ใช่ไหมเราก็ต้องสร้างสรรค์สิ่งที่มันดีที่สุด พอเข้าขาย YouTube YouTube ได้ประโยชน์คนดูได้ประโยชน์ทุกคนก็ทำไม happy win-win โอเคป่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครนะทำคลิปนะ ก็ดูว่าเออคอนเทนต์เรามันเป็นยังไง คลิปเรามันเป็นยังไง แล้วก็ทำเยอะๆทำเยอะๆ คนเขาจะได้ไง เขาจะได้มีอะไรให้ดูเยอะๆ มันก็เพิ่มอะไรเพิ่มเวลาดูเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรทำก็คือทำไลฟ์ทำบ้างอะไรเงี้ยแล้วไลฟ์สักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะสมมติว่าเราทำคลิป 10 นาทีมีคนดู 6 คนมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 1 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราทำไลฟ์1ชั่วโมงแล้วมีคนดู 6 คน แบบดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะก็เท่ากับเราได้เวลาเท่าไหร่แหละ6 ชั่วโมง ดีกว่าปะล่ะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองนำไปใช้ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยมียอด sub ครบ 1,000 แล้วนะคะแล้วก็มียอดคนดู 4,000 ชั่วโมงภายใน 12 เดือนแล้วนะคะเดี๋ยวติน่าใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะว่าเราสามารถเปิดสร้างรายได้ยังไงนะคะเพราะว่ามีคนสอนอยู่นะคะติน่าทำแบบนานแล้วตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีกฎเลยอะเพราะฉะนั้นติน่ากลับไปทำไม่ได้แล้วเนาะติน่าก็เลยสอนไม่ได้แต่ว่าติน่ารู้หลักเกณฑ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครอยากรู้นะคะเรื่องของการทำ YouTube เรื่องของการสร้างรายได้ออนไลน์นะคะก็สามารถกดติดตามได้เนาะติน่าก็จะมากับอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ที่ช่องนี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ